โรงเรียนบ้านหนองผือราษฎร์บำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 1 ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลหนองไพศาล อำเภอเมืองหนองบัวลำภู จังหวัดหนองบัวลำภู โรงเรียนบ้านหนองผือราษฎร์บำรุง ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2509 บนเนื้อที่ทั้งหมดจำนวน 40 ไร่ 3 งาน 93 ตารางวา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเขตพื้นที่บริการ 2 หมู่บ้านคือ บ้านนาลาดควาย และบ้านดอนส้มโฮง ตำบลหนองไพศาล อำเภอเมืองหนองบัวลำภู จังหวัดหนองบัวลำภู อัตลักษณ์โรงเรียน ยิ้มหวาน มารยาทดี มีคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์โรงเรียน ภูมิทัศน์ร่มเย็น งามเด่นเศรษฐกิจพอเพียง คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใฝ่พัฒนา สามัคคี ด้านการบริหารงานเพื่อให้บรรลุเป้าประสงค์ เน้นหลักคุณธรรม โดยการน้อมนำแนวทางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามแบบโรงเรียนวิถีพุทธ ด้านการจัดการเรียนการสอน มีการใช้สื่อการสอนและเทคโนโลยีในยุคดิจิตอลเพื่อให้สอดคล้องและพร้อมต่อการสอนแบบออนไลน์ on hand และ on-site ในสถานการณ์โรคระบาดโควิด-19 ในปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมต่างๆ เพิ่มเติมให้เหมาะสมตามบริบททั้งด้านศาสนา กีฬา นันทนาการ ธรรมชาติสิ่งแวดล้อม และการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข เพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนดี เป็นคนเก่ง และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ทั้งด้านอารมณ์ สังคม และสติปัญญา โดยผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาที่มีความรู้ความสามารถที่หลากหลาย ดังจะปรากฏในด้านต่างๆ ที่นำชื่อเสียงมาสู่โรงเรียนบ้านหนองผือราษฎร์บำรุง ปัจจุบันโรงเรียนบ้านหนองผือราษฎร์บำรุง มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด 83 คน และมีผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 คน ดังนี้ นายพนมไพร อาจจันดา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองผือราษฎร์บำรุง นางคำพา พลทัศสะ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ นายสมภารแสงพระจันทร์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ นายนิรุตพรหมมหาชัย ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ นาย Watcharapong Sridamrong ตำแหน่งครู นางสาวชมัยพรหลอดพาโก ตำแหน่งครู นายประพันธ์พงษ์กองวง ตำแหน่งพนักงานราชการครู นางดวงแขแสงหาชัย ตำแหน่งครูอัตราจ้าง นายณัฐวัฒน์สุทธลูน ตำแหน่งครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ นางสาววรัญญาพลทัศสะ ตำแหน่งครูธุรการ นายอภิชาติภาภักดี ตำแหน่งนักการภารโรง